เจียวไข่ กินพริกก่อนเด้อ เนี่ย อือหือ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มากินข้าวแลงนำกันนะคะเนาะ มื้อนี้ก็กินข้าวแลงกับแจ่วไข่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ลวกผัก แล้วก็ทอดหมูนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็กินข้าวคนเดียวค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวมาเด้อจ้ะ มาแซ่บๆ กินข้าวค่ะ คำใหญ่ๆ จ้ำบัวๆ แจ่วไข่ ป๊าดโถ แซ่บ อืม อืม ผักกระถิน อืม แกงอ่ะ วางเนี่ย วางเนี่ย ค่ะ ขอกับแจ่ว อืม อืมเอาไป นิดเดียวนะ ขอน้องแซ่บๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าลูกชายสิมา จะได้มีเพื่อนกินละ
แฟนเพิ่นอยากค่ะ เหมือนก่อนแฟน อืม แจ่วไข่ กินพริกก่อนเด้อ เนี่ย อือฮึ ครับ ลวกผักไผ่ อืม ปลาทูทอด อืม ผู้ใดได้ข้าวแลงกินข้าวแลงกับหยังจ้ามื้อนี้ อืม เอาค่ะลืมบักเขือ อืม ครับ กินผักลวกเด้อทุกคน ผักดิบอย่าพากันไปกินหลาย พยาธิมันหลาย อืม อืม ค่ะ อืม ข้าวแลงกินได้บ่หลายหรอกทุกคน เดี๋ยว อืม ขาดผักหนึ่งบักเขือ กินข้าวต้องมีบักเขือ แซ่บหลาย ทุกคนอยากเฮ็ดคลิปหยัง คอมเมนต์มาได้เด้อ เฮ็ดเป็นกับข้าวบ้านบ้านเราล่ะ หมู กับข้าวแลงค่ะ อื้อหือหมูกรอบอืม ทอดเอง กรุงเทพก็หากินได้เด้อ มาละสิบบาท อืม ค่ะ อืม หยังก็เป็นเงินเป็นคำหมด ออกจากบ้านก็เสียเงินนะทุกคน ใช้เงินอย่างระมัดระวัง อืม เนี่ยปะ ประสบการณ์มันจะสอนให้เรา เข้มแข็ง เรียนรู้เองนะคะ ชีวิตอยู่กรุงเทพบ่ได้ง่าย อยู่กรุงเทพนี่มากะ ตั้งแต่อายุสิบเก้า ตอนนี้ก็อายุสามสิบสาม ย่างสามสิบสี่แล้วนะทุกคน ผู้ใดเฮ็ดงานกรุงเทพจักปี ชีวิตเป็นจั่งใด ชีวิตแต่ก่อน บ่แม่นสาวโรงงาน จะมาเลี้ยงเด็กน้อย เพราะว่าหยัง เราบ่มีเงินเด้อทุกคน ไปอยู่กินนำเขากับเจ้านาย น้องคลอดได้สองเดือน มีพี่ชาย เลาเป็น รอปอภ. เลากลับไปอยู่บ้านแล้ว เลาแนะนำให้พี่ที่ทำงานอยู่ธนาคาร เลาก็แนะนำให้ว่า เจ้านายเลา อั่น คลอดลูกบ่มีคนเลี้ยงลูก ก็เลยไปเลี้ยงลูกให้เขา อยู่ประมาณปีหนึ่ง ก็เลยได้มาเฮ็ดโรงงานจ้ะ ยาวเลยบัดนี้ ว่าเฮ็ดโรงงานใดแหน่ เดี๋ยว คันผู้ใดรู้จะทำคลิปให้นะคะ ตอนนี้เอาประวัติคร่าวๆไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อจ้ะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่ง ชีวิตมันไม่ได้ง่ายนะอยู่กรุงเทพ มันมีหลายอย่างที่ต้องให้เราเรียนรู้ คุณไม่มีเงิน เขาก็ไม่เหลียวแล ถ้าเมื่อใดคุณมีเงินขึ้นมา นี่แหละค่ะ ญาติพี่น้องเต็มเบิด บ่ว่าผู้ใด ญาติพี่น้องบ่เคยรู้จักก็มี และรู้จัก <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว จั่งใดก็ขอฝากติดตามแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้ะ สวัสดีจ้า